สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ วันนี้ดาพาเพื่อนๆมาที่สุพรรณบุรีค่ะ มาที่วัดป่าเลไลยวรวิหารนะคะ วัดนี้สร้างในสมัยที่เมืองสุพรรณบุรีรุ่งเรือง ในพงศาวดารเหนือนะคะ กล่าวว่าพระเจ้าแกตงทรงให้มอญมาบูรณะวัดป่าเลไลภายหลังพ.ศ. 1724 นะคะ วัดป่าเลไลมีความเกี่ยวข้องกับวรรณคดีอันเลื่องลือลือชานะคะ ก็คือขุนช้างขุนแผน ของสุนทรภู่วัดป่าเรไลนะคะ มีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะคะ และวัดนี้นะคะมีการสันนิษฐานว่ามีอายุราวๆ 1,200 ปีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งก็กล่าวกันว่านะคะ ถ้ามาเมืองสุพรรณบุรีแล้วถ้าไม่ได้มากราบไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะคะ ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณค่ะ ด้วยที่ว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในช่วงวันหยุดจะมีผู้คนมากมายนะคะ มากราบไหว้ขอพร และยิ่งเป็นวันหยุดยาวจะเป็นที่ที่คนส่วนมากนะคะ ที่เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเลย ถ้าหากมีโอกาสมาเมืองสุพรรณนะคะ สถานที่แรกที่ทุกคนคิดถึงก็คือต้องมาวัดป่าเรไลค่ะ ซึ่งไม่ควรพลาดแล้วก็ไม่ควรผ่านนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก จะมีผู้คนแวะมาชื่นชมนะคะ ความงามแล้วก็มาดู ภาพวาดนะคะ ฝาผนังเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็ประวัติของ หลวงพ่อโต แล้วก็มี ภาพฝาผนังที่เป็นขุนช้างขุนแผนนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับวรรณคดีนะคะ ใหญ่มาก เยอะมาก และสวยมาก สวยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆมาชมกันด้วยคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะมาไหว้พระกันก่อน แล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อโตข้างใน ตอนนี้เรามาไหว้พระนะคะ ก็จะมี ให้เช่าพระด้วย วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ จะเป็นวันอังคาร แต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หลังจากไหว้ขอพร สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ สวดพระคาถาหลวงพ่อโตเสร็จแล้ว เราก็จะปิดทอง ซึ่งจะไหว้แล้วก็จุดธูปอยู่ด้านนอกนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จข้างนอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในวัด ซึ่งข้างในนะคะก็จะงดก้มกราบนะคะ ก็จะนั่งแล้วก็จะ ภาวนาได้ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่มากนะคะ ก็มีความสง่ามีบารมีมาก เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เราก็มากราบไหว้ขอพรแล้ว ส่วนใครนะคะที่อยากสนใจที่จะเสริมบารมีด้วยการห่มพระนะคะ ห่มผ้าเนี่ยค่ะ เป็นผ้านะคะ ห่มให้หลวงพ่อโตนะคะ ก็1ผืนพร้อมเขาจะให้พระด้วยนะคะ 199 บาท ปัจจัยก็หยอดลงที่ตู้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะถวายผ้าหลวงพ่อโตนะคะ เราก็จะมาทำสวดมนต์ สวดพระคาถา แล้วก็อธิษฐานจิตก่อนนะคะ ก็จะมีพ่อขาวนะคะ มานั่งรอรับ ปกติก็จะมีพระนะคะ ไม่พระก็หลวงพ่อขาวอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้เราอธิษฐาน อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เวลาเราจะเดินมาถวายผ้าหลวงพ่อโตนะคะ ก็จะมาด้านหลังตรงนี้ แล้วก็จะมายืนต่อแถวตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาผ้านะคะ ที่เราจะถวาย มา ยกไว้ที่หัวนะคะ เขาก็ให้อธิษฐานให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็แล้วแต่เราจะอธิษฐานเลย พอถวายผ้าเสร็จนะคะ เรากราบพระหลวงพ่อโตเสร็จแล้วเราออกมาข้างนอก จะพาให้ชมนะคะว่าบรรยากาศข้างนอกโบสถ์เป็นอย่างไร บางคนที่ยังไม่เคยเดินทะลุไปถึงข้างหลังนะคะ ก็จะมีขุนแผนนะคะอยู่ด้านหน้า ฝั่งด้านซ้ายมือถ้าเราหันหน้าออกหน้าโบสถ์นะคะ เดินตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นที่ถวายสังฆทานนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขวามือค่ะ ฝั่งขวามือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่นางพิมพานะคะ นางพิมพ์ใช่ไหม <laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีการปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยนะคะ ซึ่งเป็นของสร้างพระอุโบสถใหม่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็มาร่วมบุญกับวัดป่าเรไลได้ค่ะ พอเดินตรงเข้าไปข้างในตรงข้างหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็น ที่ถวาย เกี่ยวกับโลงศพไร้ญาตินะคะ เราก็สามารถทำบุญได้ วัดก็มีความเสื่อมโทรมไปตาม เวลานะคะ บางจุดก็บูรณะใหม่ก็ยังสวยอยู่นะคะ อันนี้ประตูข้างหน้า หลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วเดินออกมา วันนี้นะคะจะพาชมตรงนี้ก็จะเป็นภาพฝาผนังนะคะ ที่เป็น วรรณคดีไทยก็คือขุนช้างขุนแผน ซึ่งวาดได้สวยงามมาก สวยงามขนาดไหนเพื่อนๆชมนะคะ ตรงนี้ คือจะสุดยาวไปจนรอบไปเลยนะคะ ก็จะมี เรื่องราว ให้เราได้มาดูมาติดตามชมนะคะ ว่าสมัยก่อนเป็นยังไง เป็นวรรณคดีที่ มีชื่อเสียงมากนะคะ ที่ในปัจจุบันก็ มีหลายๆช่องนะคะ ที่เอามาทำ เป็นหนังเป็นละครออกมาให้เราชมนะคะ ซึ่งก็โด่งดังกันมากในเรื่องนี้ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ก็จะเป็นดาราอย่างคุณชาคริตนะคะ ที่มาเล่น แล้วก็ใหม่ ฝั่งทางอีกข้างนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นภาพที่สวยมาก ก็เป็นขุนช้างขุนแผนเหมือนกัน นี่ก็จะมีครบเลยนะคะ สำหรับบรรดาลูก แล้วก็ประวัติต่างๆ คือมาที่นี่นะคะ คือบอกเลยว่าสวยงามมาก อาจจะแบบไม่ได้ อลังการมากมายนะคะ แต่ว่าแค่ภาพฝาผนังนี่ก็มีคุณค่าทางจิตใจ มีคุณค่าทางวรรณคดีของเรามากแล้วนะคะ คือถ้าเราได้มาเดินมาชมนี่จะรู้สึกถึง ความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นวัดเก่า แล้วก็จะรู้สึกถึง คือพูดไม่ถูกนะคะ ต้องได้มาเอง เพราะว่าที่เนี่ยคือบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ภาพก็สวยมากนะคะ อาจจะวาดนานแล้วก็จะมีสีซีดไปตามกาลเวลาแต่ยังบอกว่าสวยเหมือนเดิมสวยคือ ภาพสวยออกมาวาดได้ smooth มาก และตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สวยมากนะคะ หลังจากตรงนี้นะคะเราก็จะเดินออกไปให้ชมอีกจุดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เราจะเลี้ยวขวานะคะออกไปชมอีกจุดหนึ่งก็คือ ตอนนี้อุโบสถหลังใหม่กำลังบูรณะนะคะจะบอกว่าข้างในคือสวยมาก แต่วันที่มาถ่ายวันนี้นะคะ เราไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะว่าเขายังปิดอยู่นะคะ เราก็จะให้ชมอยู่บนข้างนอกนะคะ ตอนนี้ที่กำลังมีการแกะสลัก พระอุโบสถข้างนอกนี่คือสวย ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสิงห์นะคะ คือสวยมาก กำลังเพ้นท์ซึ่งสร้างยังไม่เสร็จดีนะคะ ถ้าเสร็จแล้วทางวัดคงจะเปิดให้เราได้เข้าไปชมนะคะ ข้างบนนกก็จะเยอะมากนะคะ ชมบรรยากาศฝั่งตรงนี้ นี่คือแค่บันไดขึ้นนะคะ ก็คือสวยอลังการมาก ข้างในก็กำลังสร้างนะคะกำลังทำ หลังจากไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งที่จะให้ชมก็คือเนี่ยค่ะ ต้นโพ เป็นโพดัดนะคะ ซึ่งมีอายุเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าทำออกมานี่คือสวยมากเลย เสร็จแล้วเราเดินอ้อมไปข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็คือข้างหลังของโบสถ์ ใครที่คือมาแล้วจอดเฉพาะข้างหน้าแล้วออกเลยนะคะ ถ้าชมคลิปนี้เราจะพาชมด้านหลังด้วย ตรงนี้ด้านหลังนะคะ เราเดินไปจะมีห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำเยอะมาก ทั้งมีฝั่งของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ มีหลายสิบห้อง นี่เราทะลุออกมาจากประตูนี้ได้นะคะ และไฮไลท์สำคัญวันนี้นะคะ คือพาเพื่อนๆมาชมตลาดค่ะ ที่นี่มีตลาดข้างหลังวัดนะคะ ที่เป็นสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าของชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คือมีเยอะมากให้ชมไปด้วยกันเลยนะคะ มีทั้งน้ำตาล เด้อที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือปลาแห้งปลาสลิดนะคะ ก็มีเขาควายอันนี้มีแห้วนะคะให้กิน แล้วบอกเลยว่าขายไม่แพง แล้วก็มีปลาแห้งนะคะ เนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆนะคะ ถุงหนึ่ง80 บาทเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งใครชอบนะคะ เอาไปทำต้มโค้งนี่คืออร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชมตลาดหลังวัดไปด้วยกันนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นสุธี สมุนไพรก็จะมีทั้งขายยาดอง ขายยาสมุนไพรยานวดนะคะต่างๆ แล้วก็จะมีสมุนไพรสดด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเหล้ายาดองนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นสมุนไพรสดใครที่กำลังมองหาว่านสดๆนะคะ ว่านชักมดลูกไพล คือมีทุกอย่างทั้งขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ว่านทรหดสำหรับคนที่เป็นฤทธิ์สีดวงนะคะ ตรงนี้ก็แห้วนะคะ ถุงละ20 3ถุง50 คือนึ่งแบบร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีมะม่วงอยู่ แล้วก็ปลาแห้งนะคะ ตาก พร้อมด้วยโปรตีนเยอะแยะเลย <laughs> บินกันให้ว่อนเลย <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เขาคงไม่ได้ใส่ สารอะไร แมลงวันก็เลยบินตอม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูตลาดข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะขาย ปลาแดดเดียวนะคะ พวกปลาช่อน ปลาบึก ปลาดุก แล้วก็ที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆนะคะ โลละ200วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะคะ บางร้านก็ยังปิดอยู่ แต่บางร้านก็เปิดอยู่ แต่ก็ถือว่า ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ร้านค้าก็เปิดยังไม่เยอะ มะม่วงนะคะ ก็จะราคาถูกมาก ดูสิคะเพื่อนๆ 3โล100 โลละ50 กล้วยก็หวีละ20นะคะ เรามาดูร้านนี้นะคะ ข้างตรงนี้ก็จะเป็นขาย ปลาเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะมี เขาเรียกอะไรน้ำพริกที่เขาเอามาตำ เอาปลามาตำนะคะ ก็มีปลาร้า ร้านนี้นะคะ ปลาสลิดก็กองละ120ค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ คือกองใหญ่ๆมาก เนี่ยค่ะ นำเสนอเลยนะคะ น้ำพริกทุกอย่างเลย คือได้ปลามาตัดหัวแล้วก็ตากไว้ที่นี่เลยนะคะ คือผลิตภัณฑ์ชุมชนของชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรี ใครที่ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็มาอุดหนุนซื้อปลาสลิดนะคะ กองใหญ่ๆ ราคาย่อมเยาวมาก แล้วก็น้ำพริกนะคะ มีหลายรสชาติมาก ก็มีหลายร้านเหมือนกัน เราเลือกได้เลย เดี๋ยวจะพาให้ชมอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้างใน จะเป็นที่เครื่องจักสานนะคะ ของชุมชน จักสานของชาวบ้านนะคะ ก็คือจะบอกว่า สวย แล้วก็มีครกหินอ่างศิลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้วยกัน เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งจะบอกว่าปลาสลิดนะคะ เราชมหลายๆร้าน บางร้านกล่องละ120บางร้าน140 160แล้วแต่ราคา แล้วแต่เจ้านะคะ เราเดินชมก่อนแล้วค่อยเดินซื้อ ตรงนี้เลยค่ะ เครื่องจักสานคือบอกเลยว่าสวยมาก มีครกอ่างศิลาด้วย ครกหินนะคะ ใครที่สนใจผ่านมานะคะ มาที่วัดป่าเรไร ไม่พลาดเลยค่ะ สินค้าเยอะมาก แล้วก็น่าซื้อน่าหาทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครไม่มาวันหยุดนะคะ มาวันธรรมดาเราจะได้ไม่ต้องเบียดคนอื่นค่ะ ครกเยอะแยะมาก ทั้งครกไม้ครกหินนะคะ ตะกร้าพัด หม้อหินอะไรทุกอย่างคือเยอะมาก กระติบข้าว ตลาดไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ สำหรับเดินเสร็จแล้วตรงนี้เลยค่ะ ข้างในที่จอดรถอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่คือเป็นโซนข้างหน้าวัดนะคะ ตรงนี้จะมีร้านอาหารให้เราเข้าไปทานได้ มีหลายร้านมาก แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเรียกนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะว่ามีร้านอะไรเนี่ยค่ะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวตามสั่งนะคะ เราไหว้พระเสร็จแล้วหิวข้าวนะคะ มาจอดพักที่นี่แล้วก็ทานข้าว ทานน้ำเย็นๆที่นี่ได้ ทานเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินซื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านสมุนไพร มีร้านน้ำนะคะ ให้เราชมให้เรากิน สมุนไพรนวดต่างๆ แล้วก็จะมีร้านของเล่นเด็ก แล้วก็ทำม้านั่งนะคะ เอาไว้ให้คนได้นั่ง สำหรับเดินเหนื่อยๆ ร้อนก็แวะซื้อร่มนะคะ คือที่นี่บอกเลยว่าถ้าเฉพาะมาไหว้พระแล้วเรามาจอดรถแล้วเรามาซื้อของด้วย ที่นี่ได้ครบค่ะ วัดป่าเรไล แห่งเมืองสุพรรณบุรีนะคะ สินค้าก็มีหลากหลายให้เลือกให้ชมนะคะ ร้านนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกมีดนะคะ มีดพร้าต่างๆ จอบเสียม การทำการเกษตรนะคะ พ่อค้านั่งหลับ <laughs> เนี่ยค่ะ มีดพร้านะคะ เยอะ แล้วก็ขนมของฝากนะคะ ปลาแห้งขนมของฝากเยอะ มีหลายร้านด้วย เสื้อผ้าก็มี กาแฟโบราณสูตรเจ้าคุณปู่ อันนี้ถุงละ35 3ถุง100นะคะ ถุงใหญ่ๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือจะบอกเลยว่าหอม หอมอะไรคะ หอมปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาร้า ปลาแจ่ว ทุกอย่าง หอมมาก ปลากระดี ปลารวม ทั้งน้ำพริก ทั้งปลาร้า ทั้งปลาร้าสับ คือจะบอกว่าหอมจริงๆ อยากถือกระติบข้าวเหนียวเดินผ่านนะคะ ปลาร้าบอง ปลาร้าหยอง เขาทำขึ้นมาคือน่าทานมากและหอมมาก เพราะว่าน่าจะปลาเขาเยอะใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอามาทำผลิตภัณฑ์แปรรูป และจะเก็บไว้ได้นาน ร้านของฝากร้านนี้ของก็เยอะนะคะ ร้านเอกชัยจัดร้านได้สวยมากค่ะ สินค้าก็มีประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Thaistyle Life ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะไปวัดไหน จะไปที่ไหน เดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดไลค์ให้เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ